ท่านนายกลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงใช้งบประมาณของภาครัฐหรือเปล่าใช้เวลางานเบียดบังเวลาราชการไปไหมเดี๋ยวมีนักร้องมาแน่ๆนะคะอ่ะสลับไปดูอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดเผยนะคะบัญชีทรัพย์สินของท่านนายกหลายคนก็บอกโอ้โห
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
อิจฉาท่านนายก <laughs> อยากจะเกิดเป็นท่านนายกนะเพราะว่ามีการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินพร้อมกับคู่สมรสเอาไว้เนี่ยนะร่ำรวยอู้ฟู่ 1.3 หมื่นล้านบาทคุณผู้ชมใช้ยังไงหมดชาตินี้
ค่ะ กระเป๋าอีก100 200ใบแหวนเครื่องประดับแล้วก็โอ้โฮ
แหวนอีกเป็นร้อยอ่ะเครื่องประดับแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมโดยเฉพาะกระเป๋าอ่ะโอ้โหมูลค่ามหาศาลนะแต่ปรากฏว่าวันนี้มีคนออกมาพูดถึงเรื่องของความร่ำรวยของท่านนายกนะคะคนสนิทของท่านนายกบอกว่าต่อให้ท่านจะร่ำรวยขนาดไหนแต่ท่านก็ซื้อกางเกงตัวละ200
หลายอย่างอะ ที่ดิน เออ ค่ะ เออ
บาทใส่มาทำงาน
โอ้ที่ F จาก TikTok อะนะ
F จาก TikTok
ท่านบอกท่าน F จาก TikTok เออ
<laughs> คนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะก็คือคุณพายุเนื่องจำนงค่ะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยท่านออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะผ่านการโพสต์แอปพลิเคชัน X นะคะบอกว่า เมื่อได้เห็นบัญชีทรัพย์สินของนายกอิ๊งกันแล้วก็ควรจะเลิกปรามาสการใช้ชีวิตและการวางตัวของท่านเมื่อเทียบกับพฤติกรรมของคนบางกลุ่มที่มีทรัพย์สินไม่ถึง 0.5% ของท่านแต่กลับนิยมใช้ของแบรนด์เนมใช้ชีวิตติดแกรมกันใหญ่ <laughs> สังคมควรย้อนกลับไปตั้งคำถามกับบุคคลเหล่านั้นมากกว่าว่าพวกเขา life within your mean หรือว่าดำรงชีวิตตามฐานะหรือไม่ ไม่ใช่มัวแต่มาเพ่งเล็งที่ท่านนายกมีทรัพย์สินหลักหมื่นล้านแต่ท่านก็ยังสั่งซื้อกางเกงฝีมือคนไทยตัวละ200 บาทใน TikTok มาใส่ทำงาน
อืม
เอ๊ะคุณพายุพูดถึงใครพูดถึงเราหรือเปล่า
ติดแกลมนะ
ใช้ชีวิตติดแกรมนะช่วงนี้เรา
เออ 200บ <chuckles> างทีก็หายากเหมือนกันนะแต่ว่า
รายจ่ายไม่ค่อยสมดุลกับรายได้สักเท่าไหร่นะเราอะ
เออ นายกก็อาจจะช่วยไงในการที่จะอุดหนุนแม่ค้าทาง
ค่ะ
TikTok ท่านไทยบอยแต่ว่า
ค่ะ
อย่าลืมว่าแบรนด์เนมเองก็เยอะนะเพราะว่ายื่นบัญชีทรัพย์สินที่เป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์เนมเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ